สวัสดีครับ ผมวัฒน์ สน.อสนะครับ ก็ วันนี้ขออนุญาตมาตอบคำถามพี่นะครับ ก็ที่พี่ๆถามผมมานั่นแหละว่า ระหว่างก๊อกสิบเก้า Gen ห้า เนี่ย มันมีอยู่ สองแบบ นะครับ แบบที่หนึ่งก็คือไม่มีลายกันลื่นด้านหน้า กับแบบที่สองคือมีลายกันลื่นด้านหน้านะครับ ก็ถามผมมาว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ปืนสองตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมมา อธิบายให้ฟังนะครับ คือปืนสองเนี้ยจริงปืนสองตัวเนี้ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นก๊อกสิบเก้า Gen ห้า ทั้งคู่นะครับ ตัวแรกเนี่ยเป็นก๊อกสิบเก้า Gen ห้า ก็คือตัวนี้เนี่ยนะครับ ก๊อกสิบเก้า Gen ห้า ผลิตที่ออสเตรียนะครับ รูปทรงก็จะประมาณนี้เลย นะครับก๊อกสิบเก้า Gen ห้า ตัวนี้ถ้าพี่สังเกตว่าจะไม่มีลายนะครับ จะไม่มีลายตรงนี้ นะครับ ตรงนี้ก็จะแกะว่าก๊อกสิบเก้า Gen ห้า ออสเตรียนะครับ มีโลโก้ก๊อกตรงนี้นะครับ ไม่มีลายกันลื่นด้านหน้านะครับ ทุกอย่างยังเป็น สิบเก้า Gen ห้า เหมือนเดิมก็คือลำกล้อง Markman มีการปาดสไลด์ ผายบ่อแม็ก แล้วก็ไม่มีร่องนิ้ว นะครับ แล้วก็ชุดลั่นไกก็เปลี่ยนใหม่ นะครับ จาก ก็เป็นของ Gen ห้า นะครับ ก็คือเป็นรูปแบบใหม่ละนะครับ ทีนี้จุดอีกจุดหนึ่งที่มันแตกต่างคือตรงนี้ นี่ เห็นไหมผมเว้าอย่างนี้ อ่า เว้าเป็นรูปครึ่งวงกลม นะครับ เจตนาที่เขาเว้าตรงนี้ก็คือสำหรับเนื่องจาก สิบเก้า Gen ห้า ยุคแรกเลยเนี่ยปืน Gen ห้า เนี่ยตามความเข้าใจของผมนะครับ ก็คือก๊อกสิบเก้า Gen ห้า เนี่ยมันถอดแพลตฟอร์มมาจากก๊อกสิบเจ็ด เอ็ม ก๊อกสิบเจ็ด เอ็ม เนี่ยก็คือ หน่วยงานของ เอฟ บี ไอ เนี่ยเอาเข้าไปใช้งานนะครับ ก็เขาออกแบบมาก็คือเขาต้องการ เปิดตรงนี้ เพื่อให้สำหรับที่เจ้าที่เวลาไปปฏิบัติหน้าที่เนี่ย ถ้าแม็กมันติดมีฝุ่นมีอะไรเข้าไปอยู่เงี้ยเขาสามารถเอามือดึงตรงนี้ได้นะครับเกี่ยวแม็กออกมาได้นั่นเอง นะครับ รูปร่างก็จะเป็นอย่างนี้เลย นะครับ โอเคตัวนี้นะประมาณนี้ประมาณนี้ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นก๊อกสิบเก้า Gen ห้า เอฟ เอส อ่าเราเรียกว่าก๊อกสิบเก้า Gen ห้า เอฟ เอส นะครับ เอฟ เอส นี่ย่อมาจาก Front Serration นะครับ ก็คืออ่าหมายถึงมี มีลายอ่ามีลายด้านหน้านี่แหละอ่านี่แหละตัว เอฟ เอส ก็คือลายด้านหน้านี่แหละนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกับตัวก๊อกสิบเก้า Gen ห้า นะครับ เพียงแต่ว่ามีลายตรงนี้ นะครับ ลายด้านหน้าทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับลำกล้อง Markman ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ แต่จุดอีกอันหนึ่งที่แตกต่างคือตัวนี้ปิดแล้วเห็นไหมฮะ ตรงนี้ปิดแล้ว นะครับก็คือตรงนี้เขาบอกโอเค ไม่จำเป็นก็ได้อ่า ก็ปิดไปนะครับนอกนั้นก็เหมือนกันหมด นะครับรูปร่างเหมือนกันหมดพี่ๆถามว่าอ้าวแล้วแล้วอ่าไอตัวไหนใหม่ตัวนี้สิ ตัวนี้ใหม่ล่าสุดเพราะตัวนี้ออกมาก่อน อ่ะออกมาทีหลัง นะครับอ่าเราจะคุ้นๆกันแบบตัวนี้นะครับแต่ตัวเนี้ยออกมาก่อน นะครับก็คือที่ไม่มีลายด้านหน้าเนี่ยออกมาก่อน แต่ว่า มันก็แล้วแต่อ่า ความชอบของแต่ละคนเนาะบางคนก็ชอบแบบไม่มีลายเพราะว่ามันยังคงสไตล์ยังความเป็นเป็นก๊อกอยู่ นะครับ อ่า ตัวนี้ครับแต่ผมบอกไว้เลยว่าตัวที่ไม่มีลายเนี่ยตัวที่ไม่มีลายแบบนี้จะ ต่อไปนะอนาคตอาจจะเป็น rare item นะเพราะว่ามันผลิตมาน้อย นะครับพอมันผลิตมาปุ๊บแล้วมันก็จะเปลี่ยนถ่ายโอนมาเป็นตัวนี้ นะครับตัวนี้จะผลิตมาน้อย นะครับจำนวนน้อยกว่า ตัวนี้ก็จะได้แพลตฟอร์มแบบ ทาง เอฟ บี ไอ หน่อยนะครับทาง สิบเจ็ด เอ็ม หน่อย นะครับก็คือรูปร่างใช่เลยแหละอ่า ประมาณนี้ นะครับ โอเคแล้วปืนสองตัวเนี้ย นะครับก็ในส่วนของตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยเป็นปืนของสวัสดิการกรมการปกครองนะครับสวัสดิการกรมการปกครอง เขาตั้งราคาไว้เท่าไหร่นะ สี่หมื่นหกพัน บาทโอเค สี่หมื่นหกพัน บาทมีน้อยนะตัวนี้เหลือน้อย ส่วนตัวนี้ สวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะตัวนี้เขาก็ตั้งราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย อ่าสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติวงเล็บ สองห้าหกสามทับสอง วงเล็บนี่สำคัญมากนะ วงเล็บนี่สำคัญมาก นะครับ ก็คือสรุปว่าปืนทั้งสองกระบอกนี้นะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกันเป๊ะวัสดุเดียวกันการชุบแข็ง เหมือนกันหมดนะครับแตกต่างที่มีลายหน้ากับไม่มีลายหน้าแล้วก็มี เว้ากับไม่เว้าเพราะนั้นตรงส่วนนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยบางคนบอกเฮ้ยชอบกลิ่นไอของ เอฟ บี ไอ ก็ตัวนี้เลยนี่กลิ่นไอของ เอฟ บี ไอ ยังคงความเป็นก๊อกเจนหนึ่ง สอง สาม สี่อยู่นะครับ โอเคบางคนบอกเฮ้ย ชอบอะไรที่มันทันสมัยแล้วก็ตัวนี้เลยนี่ตัวนี้ใหม่ล่าสุดเห็นไหมมี ฟอนต์เลชั่นด้านหน้า นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับเพราะนั้นที่พี่ๆถามมามันไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายมีลายหน้ากับไม่มีลายหน้าแล้วก็ราคาแค่นั้นเอง โอเคครับ รบกวนแค่นี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ